อ่ะเช้านี้ก็มาหาแนวกินแถวร้านหมูพวงแม่บุญมีนะครับ ฮ้อนๆเลยฮ้อนๆเลย เป็นไงพี่ช่วงนี้หน้าฝน
เอ่อเพราะอะไรอยู่ครับเนี่ย
โอ้ยังไงคือเก่าอยู่เนาะ โอ้ฮ้อนๆเลยนะ เดี๋ยวหาหมกหน่อไม้ไปกินก่อน หน่อไม้ ว้า อันนี้หมกหน่อไม้เนาะมีแต่หมกหน่อไม้เห็นบ่ หาแนวกินไป นี่แหนม อันไหนเนื้อเนื้อ
หมูสับอันนี้เนี่ย
โอ้นี่เนื้อเอาเนื้อดีกว่า หมูพวง <coughs> หมูพวงสอง อืม เดี๋ยว หากินก่อน กิน กินจากสองใหม่แล้วกัน กรอบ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 หมกหน่อไม้ อืมเอาสำนันพี่ จะบาทครับ
เป็น หกสิบห้าหกสิบห้าครับ
หกสิบห้า อ๋อ ที่แนวกินเช้าแล้วเช้านี้ ชิวๆครับยามมื้อเช้า เดี๋ยวไปเบิ่ง <coughs> อย่างอ่อนๆเลย <coughs> เมื่อคืนฝนก็ตกคักนะนึกว่าสิบ่หยุดซะแล้ว อันนี้หมู ที่แขวนไว้ก็ขายกันนะ หมูสดก็ขายครับ เนี่ย เตรียมมาไว้แบบหลายเลย ฮ้อนครับก็บรรยากาศยามมื้อเช้านะยามมื้อเช้าก็หาเลาะกิน ถ้าไผบ่เฮ็ดกับข้าวก็นี่แหละครับข้างทางสุดยอดแล้ว นั่งกินข้างทางแห่งได้บรรยากาศครับ <coughs> เบิ่งเมนู ร้าน แม่บุญมี เพิ่นวางวางร้านวางของได้แบบ สะอาดสะอ้านมากเลยนะครับ หมกหน่อไม้ก็มีนะ ส้มหมู ส้มเนื้อนะแบบดิบกับแบบสุก แจ่วบองก็มี นี่แจ่วบักพริก อันนี้ฟรีนะแจ่วพริก เบิ่งหมูพวงฮ้อนๆเลย นี่อันนี้ข้อหมูนะ กึ๋นแล้วก็ ส้ม อันนี้กึนแล้วก็ตับนะครับ โอเคบรรยากาศเศร้าๆ อยู่มหาชัยหมูพวงแม่บุญมีครับ ไปเลยพี่ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม
ครับผม ว้าบ โอ้ยขาดเลย